กับ
เอาตัวอื่นไปก่อนเว้ย สอนให้มันเชื่องสอนให้มันเชื่อง
อาช้าง
ขึ้นเฝ้า
หาชาไม่
ไอ้ม้าตัวโปตัวเชื่องก็ไม่สบายถ้าควบขี่ไปอาการยิ่งหนักไอ้ตัวที่จับมาใหม่ก็ยังเปรียวอยู่พยศเราก็ต้องสอนให้มันเชื่อง
อันตรายเหลือเกิน
ถ้ามีโอกาสบอกองค์หญิงไม่ต้องควบขี่หรอก
ทำยังไงดี
ลองพาขึ้นเฝ้าก่อนแล้วไปทักท้วงเอา เป็นเรื่องใหญ่
จะเลี่ยงหลบ หาพบได้มาอีก อันตรายมาก เรื่องศักดิ์ศรี
ไปเพื่อน มันหนักใจเหมือนกันนะ
พี่เจียวเราไปช่วยกันควบคุมถ้าจับไปอยู่แล้วก็ต้องช่วยกันนะ
ว่า ม้าป่าด้วยพยศนะเว้ย ได้หรือไม่ได้ก็ลองดูดิ มึงลองดูเลยมึงลองดูเลยกูไม่กล้าเมื่อเช้าเอาหญ้าไปให้มันกินแล้วมันดีดมานะดีนะหลบทันถ้าหลบไม่ทันเบ้าตากูหายไปแล้ว ก็ดันจะมาควบม้าวันนี้พรุ่งนี้ ให้พระคุมั่นได้ดูซะอีกดูสิองค์หญิงก็ พระคุมั่นเสด็จมาอ๋อจะควบม้าโชว์ เฮ้ยไหวไหมมันพยศนะเว้ยมันพยศนะเว้ยให้ดีให้ดีให้ดีกูไม่ไว้ใจเลยตัวเนี้ย อัศวินากูบอกแล้วมันพยศมันพยศทำให้ดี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  โอ้ยเราเป็นทหารเลี้ยงมาองค์หญิงจะควบขี่ก็จะทำให้ดีหน่อยแหมตัวเชื่องก็ดันมาเจ็บไข้ได้ป่วยซะอีก ไอ้ตัวนี้ได้มาใหม่กำลังเปรียวเลย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไหวไหม แหมจริงๆเลย ทำไงดีถ้าไอ้ตัวนี้หลุดไปแล้วเข้าป่าเลยเดี๋ยวจะไปหาม้ามาตาม ช่วงนี้ครับกราบเรียนเชิญมิตรรักท่านที่เคารพ พบกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานครับ ควบขี่ม้ามิตรรักท่านที่เคารพด้านหน้าเวทีได้ชมกัน
ทำอะไรมาไม่มาอยู่นิ่งได้เดี๋ยวไป
ชมการไล่รำจากพระเอกเอกลักษณ์ เจริญรัตน์นะครับ ความสวยงามนะครับหาชมได้ยาก
ทำอะไร ทำอะไร ดูทำหน้าเขาทุเรศทุลังจริงๆ ไม่ได้ โอ้ ทำอะไรโอ้ เออ เออ ของขึ้น
หาชมได้ยากนะครับในการไล่รำระบำม้านะครับอย่างสวยสดงดงามจากพระเอกเอกรักษ์ เจริญรัตน์นะครับหรือเอกลักษณ์ลูกธนบุรี พร้อมด้วยดาวตลกนะครับ ตอนนี้ ดาวตลกของเราก็ ดูดม้าไปเรียบร้อยแล้ว ขยันขันแข็งนะครับ เอาอีกแล้วครับ ลิ้นกำลังจะหมดนะฮะ หากผู้ใดนะครับต้องการจะ มีงานนะฮะจะหาเราธนาเอกรัก เจริญรัตน์นะครับ พูดคุยได้ต่อรองราคาได้นะครับรับรองว่าผลงานมาตรฐานนะครับ รับประกันด้วยคุณภาพนะครับการร้องการรำ มาตรฐาน ลิเกไทยเรานะครับ
เฮ้ยพยศนะ พาขึ้นเฝ้าองค์หญิงให้ควบด้วยระวังให้ดีระวังให้ดีเดี๋ยวจะมีความผิด